สวัสดีครับ เทศบาล Update วันนี้ด้านหลังของผมก็เป็นโครงการปรับปรุงตลาดเทศบาล สอง หรือว่าตลาดอัศวินครับ ซึ่งดำเนินโครงการมาแล้วตั้งแต่วันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการของเทศบาลนครลำปาง ที่จะปรับปรุงเพื่อพัฒนาและจัดระเบียบตลาดของเทศบาลนครลำปาง ให้มีความทันสมัยมากขึ้น สะอาดถูกสุขลักษณะ ให้น่าเดินน่าจับจ่ายมากขึ้นครับ ในขณะนี้การดำเนินโครงการได้ทำการรื้อถอนกระเบื้องมุงหลังคาเดิมออก รื้อถอนรางรับน้ำฝน และท่อรับน้ำฝนเดิม รื้อถอนโคมไฟและสายไฟออกเสร็จสิ้นแล้ว หลังจากนี้จะเป็นขั้นตอนของการติดตั้งมุงหลังคา ติดตั้งกระเบื้องปิดจั่ว งานติดตั้งรางน้ำฝนและท่อรับน้ำฝนสแตนเลสใหม่ทั้งหมด ตรงนี้จะเป็นส่วนของการปรับปรุงโครงสร้างหลังคาของตลาด เมื่อดำเนินการเสร็จสิ้นแล้ว ในลำดับต่อไปก็จะเป็นส่วนของการปรับปรุงพื้นตลาดการปรับปรุงระบบท่อน้ำทิ้ง การติดตั้งถังบำบัดน้ำเสีย ถังดักไขมันสำเร็จรูปในลำดับต่อไป ครับหลังจากทำการปรับปรุงเสร็จนะครับ เราก็จะทำการจัดประเภทอาหาร จัดประเภทสินค้า แล้วก็จัดบรรยากาศตามความเหมาะสมของพื้นที่ครับ โดยคาดว่าโครงการปรับปรุงตลาดเทศบาล สอง หรือตลาดอัศวิน จะเสร็จสิ้นภายในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้สำหรับวันนี้เทศบาล Update ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ